เอาตั้งให้คมชัดลึกด้วย
ได้นะครับมันวางก่อนมันกล้ามขึ้นแล้วตอนนี้
มันหนักเหรอ
หนักนะลองถือดูสิพี่สองอันอ่ะ
หนักปะ
แสดงว่าเล่นเวทนะเนี่ยใช่ป่ะเล่นเวทบ่อยนะเนี่ย ถึงว่า
เอาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับเขารอข้างล่าง
กล้ามเป็นมัด
เราบินกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวถามผู้จัดการดูครับ
โลดเราเป็นคนโลด
เขาเป็นคนเลื่อนไง
อ่ะ
อ่ะพี่โนครับเป็นไงบ้างได้กี่รางวัลสำหรับวันนี้
ครับผม ได้2รางวัลครับ
อืมเป็นรางวัล
รางวัลแรกก็จะเป็นcover เพลงลูกทุ่งชายขวัญใจมหาชน
อืม
และก็รางวัลที่2ลูกทุ่งดาวรุ่งขวัญใจมหาชน
อืม
2รางวัลเลย
อืมอันนี้แฟนๆร่วมโหวตให้กับเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้คือ แฟนๆล้วนๆเลย
อืม
ถ้าไม่มีแฟนๆถ้าไม่มี FC นุกคิดว่านุกคงไม่ได้มาถือรางวัลแบบนี้หรอก
เออแต่จริงๆเราจะไม่ได้มาถึงรางวัลนี้ใช่ปะเพราะจริงๆเราต้องบินไป
ใช่ ใช่ครับ จริงๆอ่ะที่แรกอ่ะ มันได้รับงานไปแล้วไงครับพี่
ครับ
ได้รับงานไปแล้วว่าจะไปฮ่องกง
อืม
งานเนี้ยจริงๆนุกจะไม่ได้มานุกก็บอกพี่ๆเขาแล้วแหละว่าไม่ได้มาว่านุกจะเดินทางไปเลยเพราะตอนนี้ปลายๆน่าจะถึงแล้วฮ่องกงใช่ครับทีนี้
อืม อืม ครับ
นุกก็ไปเห็นพี่ๆเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะโหวตให้เรา
อยากให้เรามา เออ
ครับเขาอยากให้เรามาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดหรอกว่าเอ้ยน้องทิ้งตั๋วบินนะ
อืมอืม เออ
แล้วมารับรางวัลเถอะเขาก็ไม่ได้พูดหรอกแต่เราไปรู้เองรับรู้เองไงว่า
เออ เอออืม
เขาโหวตเช้า
หมด
เที่ยงกลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็นเช้าวันเย็น
อืม อืม
ตั้งแต่วันที่เปิดจนถึงวันสุดท้าย
อืม
แล้วพี่จะไม่ให้มาได้ยังไงใช่ไหม
อ๋อ
มันก็เลยใจบางไง
อืม
เขารักเราเราก็รักเขา
เออ
เราก็เลยใจป๋าซะเลยคราวนี้อ่ะเลื่อนไปเลย
เออ <laughs> เลื่อนขอเลื่อนทั้งทางเจ้าภาพ
ครับเลื่อนตั๋วไปเลย
อ๋อ
ครับก็ด้วยความรักนี่แหละครับ
อืม ยิ่งแฟนๆเขารู้ว่าเราทำแบบนี้เขายิ่งรู้สึกยังไง
ครับ โอ้ยเขา น่ารักอะพี่เขายิ่งเขารู้ว่าเรามารับรางวัลแล้วก็ยอมเหนื่อยเพื่อที่จะ
อืม อืม อืม
รางวัลก็ไม่รู้ว่าจะได้รับหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะว่าเขายังไม่ได้บอกเขายังไม่ได้ประกาศใช่ครับ
อืมอืมครับ ต้องมารอหน้างาน
เขาก็ ปลื้มใจเห็นเขาโพสต์กันเยอะมาก
อืม อืม
แต่นุกก็อยากจะบอกแฟนๆแหละครับว่า สิ่งไหนที่นุกสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้นุกก็อยากจะทำและตั้งใจอยากจะตั้งใจทำและเต็มใจทำเต็มร้อยเพราะว่านี่คือสิ่งที่ดูสิ
อืม อืม
FC เขาให้เรามันมากกว่าที่เราจะทำให้เขาแค่เราทำให้เขามีความสุขแค่นั้นเอง
อืม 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 อืม
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายอยากจะฝาก อะไรกับแฟนๆที่พาเรามาถึงจุดนี้ได้คว้าไปสองรางวัลในวันนี้
ครับ ก็ขอฝากถึงแฟนๆนุกธนดลนะครับ FC นุกธนดลทุกๆคนนะครับขอบคุณมากๆก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณมากๆจากวันนั้น วันที่นุก ก้าวเข้ามาเป็นนักร้องเป็นศิลปิน จนถึงวันนี้ทำให้มีพี่ๆมารักเยอะมากๆมาคอย support นุก มาคอยให้กำลังใจนุก และคอยเป็นเกราะป้องกันเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญสำหรับชีวิตนุก นุกขอบคุณมากๆนะครับ ก็ นุกก็จะเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้แล้วก็จะเป็นน้องที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง จะตั้งใจสร้างผลงาน จะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง การแสดงละครแสดงหนัง หรือทุกๆอย่างที่สามารถ
อืม
มันจะทำให้ ทุกคนได้รู้จัก คนที่ชื่อนุกธนดลนุกจะทำให้มันให้มันดีที่สุดเพราะว่าพี่เขาหวังไว้ว่าอยากจะให้น้องเป็นที่รู้จัก
อืม ครับ
ใช่ครับ
อืม
นุกก็จะตั้งใจทำ
แล้ว ณวันนี้ถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วหรือยังสำหรับเรา
สำหรับนุกใช่ไหมครับ
ครับ
มากเลยครับ
อืม
มากเลย
สำหรับแฟนๆคู่ที่รอชมนุกไปก็คือรอชมได้ที่ฮ่องกงเนาะ
ใช่ครับเนี่ยนุกเดี๋ยวนุกก็จะได้บินตามไป
อืม
ใช่ตอนนี้ไปก็รีแลกซ์แล้ว
อ๋อ
สบายแล้วตอนนี้
<laughs> เหลือแต่เราเนาะ
เหลือตอนนี้เหลือแต่นุกตอนเนี้ย
<laughs> โอเคครับ
ครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆครับ
ตอนนี้เราขอ insert แป๊บนึง
ขอบคุณครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวแฟนคลับรออยู่ด้านล่าง
ตอนนี้ละครถ่ายไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหลืออีกคนละ4 คิวครับ
โอ้จะจบแล้วจะได้ดูแล้วเหรอ
เป็นภาพยนตร์
อ๋อภาพยนตร์
ใช่ครับกับพี่เบิ้ลกับพี่ก้องใช่ไหม
โอเค ใช่
อีกแค่คนละ4 คิวเอง
โอเคเดี๋ยวไปติดตาม
ต้นปีหน้า
โอเค
ต้องซื้อบัตรดูนะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณ
บังคับนะ
ฮัลโหลพี่อาร์ขอบาทนะไม่ใช่
ครับ
ทำข่าวด้วยนะ
<laughs>
<laughs>